สวัสดีครับทุกคน ความดุร้ายของสุนัขนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น พันธุกรรม การฝึกฝน การเลี้ยงดู แล้วก็ประสบการณ์ของสุนัขแต่ละตัวด้วย วันนี้เราจะพาพบกับ เจ็ด สายพันธุ์สุนัขที่ดุร้ายที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ไม่ได้หมายความว่าสุนัขทุกตัวในสายพันธุ์เหล่านี้จะดุร้ายเสมอไปนะครับ แต่เป็นการรวบรวมข้อมูลจากสถิติการโจมตีของสุนัข และความเป็นไปได้ที่เกิดอันตรายจากสุนัขเหล่านี้เท่านั้น แล้วจะมีสายพันธุ์ไหนบ้าง เราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง อเมริกันพิทบูลเทอเรีย อเมริกันพิทบูลเทอเรียนั้นพัฒนาขึ้นมาเพื่อต่อสู้ครับ เขามีแรงกัดที่รุนแรงมาก แรงกัด พี เอส ไอ สูงถึง สองร้อยสามสิบห้า มีนิสัยที่ขี้เล่น ร่าเริง รักเด็ก เป็นสุนัขที่ต้องการการฝึกฝนอย่างเข้มงวดครับ ไม่ควรเลี้ยงกับเด็กเล็กเกินไป ข้อควรระวังก็คืออาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวหากไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างเหมาะสมครับ สอง ร็อตไวเลอร์ ร็อตไวเลอร์นั้นมีนิสัยที่ตื่นตัว ฉลาด กล้าหาญ มีแรงกัดที่รุนแรง แรงกัด พี เอส ไอ สูงถึง สามร้อยยี่สิบแปด เหมาะกับการเป็นสุนัขเฝ้ายาม ต้องการการฝึกฝนอย่างเข้มงวดครับ ข้อควรระวังก็คืออาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวหากไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างเหมาะสมเช่นกันครับ สาม เยอรมันเชพเพิร์ด มีนิสัยที่ตื่นตัว ฝึกง่าย ฉลาด และมีแรงกัด พี เอส ไอ สูงถึง สองร้อยสามสิบ เหมาะกับการเป็นสุนัขเฝ้ายาม เป็นสุนัขช่วยเหลือครับ ต้องการการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และอาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวหากไม่ได้รับการฝึกฝนที่ดีพอ สี่ โดเบอร์แมน พินเชอร์ เป็นสุนัขที่มีนิสัยตื่นตัว ฉลาด มีความกล้าหาญ มีแรงกัด พี เอส ไอ สูงถึง สองร้อยสี่สิบห้า เหมาะกับการเป็นสุนัขเฝ้ายามมากๆเลยครับ ต้องการการฝึกฝนอย่างเข้มงวด และอาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวอย่างไม่เหมาะสมต่อคนแปลกหน้าหรือว่าคนในครอบครัวครับ ห้า ทิเบตันมาสทิฟฟ์ มีขนาดที่ใหญ่ มีขนยาว หนา มีแรงกัด พี เอส ไอ สูงถึง ห้าร้อยห้าสิบหก เหมาะกับการเป็นสุนัขเฝ้ายาม ต้องการพื้นที่ที่กว้าง ต้องการการฝึกฝนที่เข้มงวดครับ และก็ไม่ควรเลี้ยงกับเด็กเล็ก ข้อควรระวังก็คืออาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวต่อคนแปลกหน้ามากๆเลยครับ หก ไทยบางแก้ว สุนัขสายพันธุ์ไทย มีนิสัยที่ค่อนข้างห่วงก้างและห่วงอาณาเขต มีแรงกัด พี เอส ไอ สูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เหมาะกับการเป็นสุนัขเฝ้ายามครับ เป็นสุนัขที่ต้องการการฝึกฝนอย่างเข้มงวด เพราะถ้าไม่ได้รับการฝึกฝนที่ดีพอ ก็อาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวเกิดขึ้นได้ครับ เจ็ด อลาสกัน มาลามิว มีขนาดใหญ่ ขนยาว หนา มีแรงกัด พี เอส ไอ สูงถึง สามร้อยยี่สิบ เหมาะกับการเป็นสุนัขลากเลื่อนครับ เป็นสุนัขที่ต้องการพื้นที่กว้าง ต้องการการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยรวมแล้ว อลาสกัน มาลามิว จะเป็นสุนัขที่น่ารักครับ แต่ถ้าไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างดีพอ ก็อาจจะเกิดพฤติกรรมก้าวร้าวได้ เป็นอย่างไรบ้างครับ การเลี้ยงสุนัขทุกสายพันธุ์ ควรศึกษาข้อมูลและก็เตรียมความพร้อมก่อนเลี้ยง การฝึกฝน การเลี้ยงดู และก็ประสบการณ์ของสุนัขแต่ละตัว ล้วนส่งผลต่อพฤติกรรมของสุนัขครับ ควรเลี้ยงสุนัขด้วยความรัก ความเมตตา และก็ความรับผิดชอบด้วยนะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ